ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านบอยมอเตอร์ไซค์นะก็เป็นรถมือสองนี่แบบนี้เลยนะเพื่อนๆแล้วก็มีธุรกิจใหม่ของแม่อุไรด้วยก็ไม่ใหม่หรอกก็คือประมาณนึงแล้วกันมีร้านเสื้อผ้าเขาเรียกว่าอะไรอะแม่งานแบบนี้
เสื้อพิมพ์ลาย
เสื้อพิมพ์ลาย
เสื้อ
สำหรับแบบงานฟุตบอลงานเกษียณงานอะไรงานแต่งอะไรเงี้ย
แล้วเสื้อเปล่า
แล้วก็เสื้อเปล่า
ตัวละ70 บาท
อ๋อมีเสื้อเปล่ามาตัว70แต่ถ้าสกรีนด้วยก็คิดค่าบล็อกค่าอะไรไป
ใช่ ถ้าพิมพ์ลายก็นี่ตาม
<coughs> พิมพ์ลายก็อีกต่างหากหนึ่งประมาณนี้
เสื้อปกโปโลก็ตัวละ100
ก็
กว่าบาท 140 50 บาท
สอ บถามได้แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นน้ำดื่มมาใหม่แพ็คเท่าไหร่เนี่ยแม่
อันนี้4 แพ็ค 100
โอ้ไม่แพงนะตกแพ็คก็25 บาทเองอ่ะ
ใช่
นี่ขวดใหญ่ด้วยนะเพื่อนๆเป็นแบรนด์ของที่นี่เองเลยของแม่เองเลยเนาะหรือ
น้ำอลาสก้า มันเป็นของสั่งมาจากบุรีรัมย์
ของคนไหน อันนี้มาไกลมาจากบุรีรัมย์เลย4แพ็ค100เพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปขายคนละ5 บาท10 บาทก็ได้อ่ะโอ้โหกำไรแบบได้เลยนะอันนี้ต้องบอกก่อนมันเป็นราคาส่งนะ ใช่ไหมถ้าไม่ส่งล่ะ
ก็ราคานี้เลยแต่ว่าถ้าสมมติเอา100 แพ็คขึ้นก็ตก24 บาท
อ๋อถ้าเอาเยอะ100แพ็คขึ้นก็ตก24 บาท ก็จะประหยัดกว่าลงมาประมาณ
รับเองแต่ถ้าไปส่งก็มีค่าบริการอีก
รับเองนะ ส่งก็จะมีค่าน้ำมันอีกเพราะว่ามันก็หนักอะ ประมาณนี้นะใครทำธุรกิจน้ำดื่มก็ประมาณนี้ได้เลยโฟล์คลิฟต์ขายด้วยเหรอ
ต้องจ้างลูกน้อง ขาย70,000 บาท
<coughs> โฟล์คลิฟต์แม่ก็ขายไอ้โฟล์คลิฟต์อย่างเงี้ยมันมีทะเบียนไหมแม่
คันนี้ปีไหนแม่ไม่รู้
ไม่มีทะเบียนหรอมั้ง
ไม่มีทะเบียนไม่
มันก็วิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
มันวิ่งแต่อยู่ในบ้าน <laughs> มันไม่วิ่งออกถนน
วิ่งอ่ะวิ่งแบบเนี้ยนะก็เป็น70,000 บาทไปทรงนี้เลยนะเพื่อนมาดูรถ
ค่ะ
รถเก๋งก็มีรถกระบะก็มีนะเพื่อนเรามาดูกัน นี่กระบะอยู่โซนนู้นเดี๋ยวค่อยดูกันคันแรกครับแม่
คันนี้160,000ปี20ค่ะ
160,000ปี20เป็นเครื่อง เบนซินเป็นซูซูกินะเพื่อนๆส่วนแคมรี่ยังอยู่
ยังอยู่ ขายลงราคาแล้วเหลือ 34,000แล้ว
แคมรี่ครับ เอาเท่าไหร่ เอาแบบว่าทุนละ
แต่
แคมรี่ทรงนี้นะ
ทุนก็แทบไม่ได้แล้วนะ
ทุนก็ไม่ได้340,000ไปทรงนี้เลยเพื่อนๆแคมรี่รถปีเท่าไหร่นะแม่
ใช่ ใช่ รถปี13
ปี13นะขอไปทรงนี้ก่อนนะเพื่อนๆส่วนคันนี้จองแล้ว
ทองแล้ว
ผ่านไหม
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วด้วยก็รอรับรถ
รอรับรถ
ปล่อยกันเท่าไหร่ครับแม่สมัยก่อน
คันนี้18
18ก็คือไปทรงนี้แล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นรถจัดทรงเลยขายเหมือนกัน จัดทรงลงล้อมาแล้ว
นี่คือโต
4 ประตูหล่อๆเลย
น่าจะปี2017หรือ18เนี่ย
น่าจะใหม่เลยแม่ปี20กว่ามั้ยดูหน้าใหม่แล้วนะ
จำไม่ได้
มาดูเบล
ไม่ดู
เพราะดูหน้ามันอะหน้าแบบว่าหน้าใหม่มากเลยเพื่อนแล้วก็ได้จัดทรงลงล้อนะล้อเป็น TE 37นะงานแบบสวยมาก มีพื้นปูกระบะให้ด้วย หน้าเล่มเป็นไงบ้างแม่
คันนี้ปี18ถูกละ
ปี 18นะถูกแล้วแต่หน้ามันสวยไง
ปีนี้ปี18ตัวเตี้ย
ตัวเตี้ยได้เบาะอะไรทุกอย่างเดิมหมดเลยพวงมาลัย power แล้วก็เกียร์ธรรมดา5 speed CD มีให้1แผ่น สวยสวยคันนี้สวยเลย เบาะหลังเพื่อนๆมาดูกันหน่อย สวย ก็ตัวเตี้ยนะแล้วก็ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คนนั่งหลังสบายนะ นี่ด้านท้ายสวยๆเข้ามาข้างในอ่ะมีกลิ่นหอมเลยโอเคผ่าน เดี๋ยวมาดูราคานะว่าเท่าไหร่ รถอีกเพียบเลยเพื่อนๆนี่ก็ มีเพียบเลย เล่นรถทุกคันอ่ะเดี๋ยวจะมีล้างก่อนส่งมอบนะแล้วก็ มีเล่มพร้อมโอนทุกคันนะ
ค่ะ
รถปี18ใช่ไหมแม่
8
18ราคาเปิดอยู่ที่
34
340,000เงินสดก็แม่ลืมถามรถเท่าไหร่กันที่นี่
ค่ะ ถ้าเงินสดเราก็จะ
ทุกคันเบื้องต้นให้ไปเลย10,000ก่อนนะแล้วก็รับประกันหลังการขายก็มีให้กี่เดือนครับแม่
ให้3
ให้3 เดือนนะวิ่งไปเลยระยะทาง ไม่จำกัดไหม
ค่ะไม่จำกัด
ไม่จำกัดนะวิ่งไปเลย
แต่ขออย่าไปอุบัติเหตุ
อย่าอุบัติเหตุแล้วก็ดูแลน้ำมันเครื่องกับหม้อน้ำอย่าให้รั่วซึมอะไรเงี้ยช่วยกันดูแลนะเพื่อนๆแค่นั้นเอง
ค่ะ
ส่วนคันนี้หล่อมาก
คันนี้ปี 2021
X Series ปี 21 ราคาเปิดดูที่
35
350,000 ได้แบบนี้แล้วอ่ะโอ้โห พูดถึงป้ายแดงต้องมีประมาณ 600,000 อ่ะ โอ้โหราคา ลงหัวภาพ พูดคำเดียว ก็ขวัญใจวัยรุ่น ออกแนวบอกว่าวัยรุ่นดาวไปแล้วผ่อนไม่ไหวอ่ะ ก็เต็มลานเลยนะเต็มลานประมูลเลย
ใช่
ก็เลยโอ้โหข้างในโคตรสวยแม่ ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะเพื่อนใครที่กำลังจะออกรถใหม่อ่ะเพื่อนหายไปครึ่งหนึ่งอ่ะเพื่อนมาดูที่นี่ก่อนนะ เอารถก็สภาพยังดีอยู่เลยอ่ะดูดิ โอ้โห เกียร์ธรรมดา6 speed นะมีจอเชื่อมบลูทูธให้ด้วยนะทั้ง Android Auto ทั้งอะไรเงี้ยให้หมดเลยเบาะสวย เลขไมล์เท่าไหร่แม่
ทำไม
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
แต่ว่าไม่เยอะอ่ะภายในสวยสวยกิ๊บเลย
ประมาณ ไม่เยอะไม่เยอะ
แล้วก็มาทดลองขับได้นะประหยัดล้อไปประมาณ
ค่ะ
30,000 40,000 แล้วเพื่อนๆในการแต่งนะเนี่ยดูทรงได้เลย เดี๋ยวเอาฟอร์ดไหมเดี๋ยวเขาน้อยใจเก็บฟอร์ดก่อน
ฟอร์ดครับฟอร์ดรถรักเจ้าของมานะ
ฟอร์ดติดมือ
คันนี้ปีไหน
ไม่แน่ใจ
คันนี้ปี18เหมือนกัน
อันนี้ปี18 ราคาประมาณเท่าไหร่แม่
ปี 18 32
ราคาประมาณ32นะฟอร์ดอะ
ฟอร์ด25
ฟอร์ดแบบนี้ปี 13 250,000เท่านั้นเพื่อนๆได้ยกสูงแท้โรงงานนะแล้วก็ด้านใน
ปี 13 ด้านในนั้น
เอาไปดูหน่อย
160,000
160,000ก็คือจอดแบบนี้ละเรียบร้อย
ไม่ได้ล้างเลย
ไม่ได้ล้างนะเพื่อนๆก็คือคันนี้มาทีนี้ก็ยังอยู่นะยังไม่เจอเนื้อคู่
ยังคือยังคู่
160,000เพื่อนๆได้แบบนี้เลย160,000ซูซูกิอะแม่
ซูกิหายแล้ว
ขายแล้วจอดไว้นี้ก่อน นี่ก็เป็นบรรยากาศ ถ้วยเนาะเพราะว่าลูกชายเขาเล่นมอเตอร์คอร์สด้วย นี่ถ้วยเพียบเลยมอเตอร์คอร์ส แล้วก็โซนด้านนอกก็จะเป็นรถกระบะใช้งาน นี่เอามาเดินดูหน่อยเหลือกี่คันแม่ที่ยังไม่ขาย
เนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ขายสักคัน
อยู่ตรงนี้หมดเลย
คันนี้ ไม่รู้เขาฝากขายจะไม่รู้ตัวไม่ถามราคาไม่ถึงไม่น่าเกินแสนหรอก
จำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่นะแต่คือฝากขาย ไม่ถึงแสนเพื่อนมาเอาเลย
ไม่รู้แม่ก็ไม่รู้นะ
แต่มันรถฝากขาย
เพราะว่ายังไม่ได้ถามเขา เพราะมันจอดไว้แล้วเราไม่ได้คุย
รถฝากขายเราก็มีนะ ไม่เกินแสนอะประมาณนี้ ฝากจอดไม่เกินแสนพูดได้คำเดียวไม่เกินแสนมาโทรมาคุยกันเอง อันเนี้ยโอ้โหนี่ทรงสวย
อันนี้180,000
180,000โฉมไฟข้าวหลามตัดยกสูงแท้โรงงานนะเพื่อนๆนะมาดูหน่อยปีเท่าไหร่แม่
ปี09
ปี09ได้พื้นปูกระบะส่วนด้านในอ่ะ
คันในคันหนึ่งอ่ะรถเขาฝากขายเหมือนกันเขาขาย50,000มั้งคันนั้น
มาดู
ไอ้
ไอ้มาด้า
มาด้าใช่
50,000แล้วคันนี้
คันนี้130,000
130,000เป็นโฉมนางฟ้า
คันนั้น90,000
อันนี้90,000ขับสี่ไหม ไม่สี่เนาะ
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อไม่ได้ขับสี่นะเป็นธรรมดา
อ๋อธรรมดา
ธรรมดานะ
ขับสี่แต่มันไม่ใช่ใช้แล้ว
ไม่ได้ใช้แต่คันนี้ยังโอเคอยู่ล้างขัดเคลือบหน่อยสวยเลยแม่ ปี09ราคาเท่าไหร่นะแม่
18
18เงินสดลดได้ เงินสดลดไป10,000พวงมาลัย power นะเพื่อนกระจกไฟฟ้า แล้วก็เบาะเบอร์อะไรดูดีหมดเลย ตัวนี้ก็มี มันแตกอะเพราะว่าจากจอดตากแดดนะ แล้วก็อีก2คันสุดท้าย เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันหน่อย
คันนี้25
คันไหน
ปี18
คันนี้
ปี2018
ปี18เปิดดูที่
25
25 250,000นั่นเอง เงินสดลดไปประมาณ10,000นะได้ล้อเดิมแล้วก็ยางกู๊ดเยียร์ ก็สามารถที่จะ 1.9 ไหมเนี่ย
ใช่
1.9 ก็เป็นเครื่อง ที่อึดถึกทนพื้นปูกระบะมีให้ ราคานี้ก็คือลดได้อยู่แล้วนะ มันใหม่อ่ะเพื่อนๆดูความใหม่เอาไปติดข้อใช้งานได้อะไรได้อีกยาวๆเลย แล้วก็คันสุดท้ายใช่ไหมแม่คันนี้
160,000
มีประมาณแค่นี้160,000รถปีเท่าไหร่ครับแม่
รถปี10เอ้ย09เหมือนกัน
ปี09เดี๋ยว
09
09นะอันนี้เท่าไหร่นะอันนี้ 19อันนี้18อ๋อ
อันนี้ปี18 อันนี้ปี 09
อันนี้ 09ได้เครื่องเสียง160,000ลดได้10,000เท่ากันใช่ไหมครับ ก็เหลือประมาณ150,000ใช่ไหมแม่
ค่ะ
150,000ได้กระบะแคปนะ แล้วก็ได้ เครื่องเสียงเต็มๆเลยเพื่อนๆปีใหม่ เปิดฟังได้เลย
เครื่องเดิมแต่มีวิทยุ
เครื่องเดิมแต่ว่าอัปเดต
เครื่องเสียงเดิน
เครื่องเสียงมา แล้วก็พวงมาลัย power เกียร์ธรรมดา5 speed นะมีเครื่องเสียงจัดเต็มคันนี้เครื่องเสียงน่าจะมาเป็นหมื่นอยู่แล้วก็ได้พื้นปูกระบะ ล้อแม็ก น่าจะเปลี่ยนแม็กหน่อยหล่อเลยคันนี้ ดูให้นะ ทรงได้เลยกระจกไฟฟ้าด้วย SLX แต่ว่าส่วนตัวผมชอบคันนี้นะแม่ นี่คันนี้มาเลยด่วนๆ นี่ คันนี้สวยคันนี้หล่อที่สุดเลยในร้านเลย
อ่า
คันนี้หล่อ
34,000
340,000
ใช่
โอ้ได้แล้วอ่ะ สมัยก่อนนี่หลายตังค์อยู่
400,000 กว่า
อันนี้ลงมา
รถมันลงมาเยอะ
เพราะว่า เศรษฐกิจด้วยคนไม่มีไฟแนนซ์จัดผ่านยาก
ใช่
หลายๆอย่างก็ลดไปเต็มกองกันเต็มลานประมูลไปหมดเลย
ใช่
ทำให้ราคาร่วงกระจัดกระจายจนทำคนทำเต็นท์หลายคนเลิกไปแล้วก็มี
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราแต่เรายังสู้อยู่แม่นะเบอร์โทรครับแม่เผื่อใครสนใจ
หนักเลยค่ะ อยู่ เบอร์โทร 085
085 09 77
09 77 554
554 ก็ติดต่อแม่อุไรได้ทั้ง ID Line แล้วก็เบอร์โทรเลยโอเคคลิปนี้ขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณครับ